ของเขาเฮ็ดหยังเนาะ
อยากสบายดีพี่น้อง
อิหยังไงเนี่ยโจชิอะ
ยะก่อน
อุ้ยพี่น้องไอ้ลมมาเลยบรรยากาศที่บ้านน้ำโมงเนาะพี่น้องเนาะลมลมพี่น้องนะกะสบายดีเด้อท่านผู้ชมสมองสมองเนาะสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม อ่า วันนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านมาดามงนะครับ คือแบบว่าผมอยากว่าวไทยนะครับผม คือแบบว่าท่านแม่เขาเขายิ้มครับ ท่านแม่ยิ้มหยัง
ลาวลาวลงทีบเนาะเว้าไทยเว้าลาวอยู่พี่น้องเอ้ยแม่ก็เลยหัวขวัญ
คือแบบว่าผมอยากว่าวไทยหน่อยหนึ่งครับ ขอว่าวไทยหน่อยหนึ่งได้ไหมครับ ท่านแม่จะไปจุดที่เหงื่อบ่
แม่นเว้าไทยแกมลาวจุดเหนือบ่
มาอะไรนะเออบอบอไม่รู้ทำไมแม่เตียงถึง ถึงยิ้มยิ้มเป้ยเป้ยอยู่
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย Dao ★ เรื่องปอบขาม
มือจัง มือจัง
บ่มือจังหมายความว่าไง
มันจังมันโกบเขามันเจ็บ
อ๋อ
อืมมันเจ็บ
มือจองนั่นเองพี่น้องเอ้ย
มันมึนติบ่มันมึนบ่
มันบริมึนมันจัง
เอ
โกบเขา
อ
คล้ายๆเป็นตะคริว
โอ้
คือคือเฮาอันเป็นน่ะกี้นะจับอันอันคันจ้องน่ะก็
อืม มึงดูนะ
ทำไมดาวเรืองมาปอกมะขามล่ะ
แกะ แกะจังว่าสามสี่คนแกะ
บอกซอยนางซื่อๆ
สามสี่คนแกะบ่ได้มือเฮา
อัน
ถ้าก็ตื่นแต่นอนพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้
นึกว่า นึกว่าเธออันนี้
คืออันยานวดพันมาชี้ปากบางดูนะมึนไปหมด
นึกว่าเธอมาหารายได้พิเศษ
เออนั่นแหละพ่อสิเว้าอยู่ มารายได้พิเศษพี่น้องเอ้ย
อ้าว
ขึ้นหนาวใหม่แต่ว่าบัดนี้
ฮะ
หนาวอีกแล้วดิ
นอนหากระตื่น
กินแล้วตำอันมาม่าก็อีนั่งเลย
อืม
อ่า
ฮะ
เออ
เอากินน้ำมาม่า
จำนั้น
นอนหากระตื่นเลยนอนตื่นพี่น้องนะฮะ
ได้กิโลแล้ว มา
ผู้เด้ผู้
ผมจะไปขายให้
ผู้น่ะผู้ ผู้เด้ผู้น่ะ
แล้วผมก็จะกลับปักซอง
สวัสดีพี่น้อง
บอก
ฮะ
เจ้าก็สิกลับปักซองมื้อนี้
ใช่แล้วใครขายให้
เออเอออย่าตี
ได้หลายโลเลยได้
ว่าหลายโลหลายหมื่นมาสันเช้า
หลายหมื่นเลย
พูดมิแต่ว่าคามออก
เออ
เป็นลายมือ
อาชีพเสริมพี่น้องเอ้ยแบบช่วงหน้าขามสุกเนาะพี่น้องเนาะ
หมื่น หมื่นยังว่าหมื่นมะขาม
ปลาไว้ก็เสียซื่อๆเนาะ
เออน้ำขามสุกนี่ก็คือปอกมะขามขายคันหน้าขายยาก็ขายยาพี่น้องเอ้ยมันคนละยาเด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นยาบ่แม่นยาผิดกฎหมายยาคุพี่น้องเอ้ย
อิหยังอยากปลูก
เอ้ายาคุกับนมเปรี้ยวนี่อุ้ยมันนอกเลยเนาะ
อิหยังนมเปรี้ยวแซ่มาแต่ไส
อยากคู่อันนี้
รู้จักยาคุบ่
อืม
เป็นอันขวดน้อยๆนั่น
อืมขวดต่ำๆน้อยๆเขาก็ขายเป็นชุด
เออส่ำมันดัดดัดมิ้วน่ะส่ำนมดัดมิ้ว เออ
อืมไป
แซ่บสุดนั่น
เอออันนั้นแซ่บนะผู้เฒ่าผู้แก่กินก็แบบว่า
อืมยา เออ ยาคูนั่น
อ่าบำบำรุงร่างกายนำนะ
แซ่บ
อืม
ผู้หนุ่มผู้ผู้แก่เด็กน้อยกินได้เบิดอันน่ะมันเป็นนมเปรี้ยว
อืม
โอเค
มันแซ่บให้แม่ใหญ่กินกินได้ซุมื้อเนาะ
โอ้ยได้ทุกมื้อเลย
อืม
เห็นท้องขนมเลยทั้งนี้
ที่นั่นคันเข้าตลาดนั่นเอาไหม
เอาไหม
เอาตีเจ้า เอาผัดเงินในทงเพิ่นนั่นเลยหักไหล
เออ
ไหลออกห่วยไผสิไปเอา
อะไรอะ
อยู่ไส
เงินเดือนออกแล้วหักบ่
อยู่อยู่กรุงเทพบ่
อยู่พิจิตร
เออพิจิตร
อืม
ไล่ออกบ่
อยู่พิษณุโลกก็ฮอด
หักเอาเงินเดือน
แม่ใหญ่นี่เก่งหลายเติบไปคนเดียวเลย ไปกรุงเทพก็ไปผู้เดียว
อืม
เราก็ไปกันอันนั้นเจ้าเทื่อหนึ่งพิษโลกนะแม่นบ่บ่แม่นพิจิตรบ่เราไปอยู่นำเจ้านะ
ใช้งามใต้อะนะ
ไปอันนั้นไหนไปเลี้ยงเป็ดอันไหน
เออใช้งามใต้เลยเหาะตำบิดนะ
พิจิตรนั่นแหละ
โอ้ยเว่าไปอีกแล้วพิจิตรมันก็อยู่คนละที่
อิหยังหะ
ออกใช้งามใต้เฮาขึ้นมาก็ใช้งามเหนือ
อันหม้องอันพ่อใหญ่ดึกค้อนใส่หมานั่นแหละ
นั่นแหละใช้งามใต้
สอนใส่หมาหาไดบ่ชื่อถึกใจ
อันนี้พ่อใหญ่แล้วว่า
เท่าแก่เท่าแก่มาโตเท้า
อืม เออเฒ่าแก่เฒ่าแก่หมาโตนเข้า ผมดึกค้อนใส่หมามัน
โอ้เว้าเองแล้วก็หัวเองแถวโลด
ผมดึกค้อนใส่หมา
เออเอง
อันอันมึงไปอะให้มึงไปอยู่น่ะถ้ามึงไปอยู่กับมันขี้โกง บักลั่นไปลำลังมึงน่ะ
อืม
ให้บักลั่นไปอยู่ขี้โกงมันหมื่นปลายพุ่น
อืม
เออ
อืม
ขาแห้งเนาะ
อืม
ขาแห้งเลย
อืม
มันโทรมาแม่เจ้าสิมาอยู่บ่เฮาสิกลับบ้านบ่บ่บ่ออกแต่นี่แม่แม่ก็เมื่อ
เออมีใหญ่ก็ไปบ่ตะกี้น่ะเออ
เราไปดูแล้วมันไปไกลแล้ว
อืม
แม่ใหญ่นี่บ่เคยไปไสจักเทื่อบัดไปเพิ่นฮอดพิษณุโลกกลายซะกรุงเทพ
ว้าผ่า
ขายมีหยัง
โอ้ยมาให้เฒ่าอันมุงอันเลื่อยให้โอ้น่ะ
ผลนะ
อิหยังเออพ้น
เรื่อย
อ้าเผาดีนี่นะซอยอัน
สี่ปีแล้วหำสี่ปีแล้วผ้าดวงนี่บ่พอหิน
ซอยจุป้านั่นดิเผาเลยนี่
อืม มักกินแต่เนาะดิบ
เอาคือรู้จักซอยจุดิบ
ตั้งแต่
ๆก็ฮู้แหล้วเนาะ
บัดยาคุบ่ฮู้
โอ้
โอ้ย
อยากฮู้พอเราอยากหากไม่ให้ซอยจุเดี๋ยวติ
อันในปากช่องบ่เห็นมี
ยาคุนะ
อืม
เราบ่เคยเห็นได้เราบ่เคยเห็นยังอะนะเอ้า
บ่บ่เคยเห็น
ผม
ตายเพิ่นน่ะมีแนวไล่อยู่เพิ่นเด้น่ะ
ทำอีทน่ะมันตีแต่มันหยอกมัน
เออ
อันมันเป็นย่อยแล้วมันหยอกมันตบไปตบมาแล้วมันเกาะเล็บไปเลย
เออญาติเลยเนาะแน่
สิไปเฮ็ดให้หัวอีกได้หำ
ถอยเลยเลยมันญาติแล้วมันถอยเลย
แต่อีเพิ่นก็ไปหยอกแล้วมันตีงอแงงงอแงเพิ่นก็ไปหยอกมัน
ถอยโอ๊ยบาป
มันแล้วมันก็เล็บเพิ่นบ่
ห้องใส่เจ้าแล้วไปเล่นให้หัวนะ
แม่ตัวนั้นแต่ว่า ตัวหางยาวแล้วว่ะ
อืม
ผ้าไว้สินี่
อ้าว
โอ้ใจเขาเลย
เอ้ามันพ้นหากะยานี่
ค่ะอยู่เพื่อนเฮามีอันขาวด้วยเนาะ
กินนมบ่นี่นะ
นาต้นข้าว
อ้าว <laughs> จะกินนมเองแบบนี้
เอออยากนมเองเลยบัดนี้จากมีป้อนนะมี่มีมีป้อนนมมานะมี่
บ่บ่
สบายดีป่ะลุงแล้ว
สบายดีป่าลุง
สวัสดีค่ะ
บ่อ้วนเด้เห็นยังกันน่ะเอาเห็นไหมไปไปไปเล่นเตะบานเขาไป ไปเตะบานไปนี่นะไปไปกับพ่อเนี่ย
อืม
สสบายดีป่ะลุงเร็ว
อะ
สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่าลุง
เออ
ลงผัด
พูดไทยดิพูดไทยหน่อย
ว้ายแย่
ไอ้ยา คุณมาทำอะไรที่นี่
มาเห็ดอันนี้
ดอกรักบ้านเรา ดอกหักพี่น้องเอ้ยบ้านเราเอิ้นดอกหัก อ่า ภาษาไทยอะดอกรัก ดอกรักโอ้หันลิ้นบ่เป็นพี่น้องเอ้ยรัก โอ้ซึ่งล่างถ้วย
สบายดีอีกเถื่อได้อพี่น้องล้างถ้วย
ถ้วยเพอ
มื้อนี้ ได้ขายเพ้อแหน่พี่น้องถ้วยก็เลยหลาย
นี่
มื้อบ่ได้
เด็กขายในโฆษณา
เออ มื้อใดบ่ได้ขายเงียบจิลีมิดจิลีมื้อละถ้วยก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
มื้อใดได้ขายก็ได้ล้างถ้วย มื้อใดบ่ได้ขายก็บ่ได้ล้างก็มีบางมื้อแหละเฮิงๆจั่งได้ขายเทื่อหนึ่ง
มื้อนี้มันหนาวเนาะไผก็อยากเพอร้อนสนร้อนนะมาจักแล้ว
อืม มันร้อนเนาะมันหนาว
อืม
ฝนมาตกแล้วก็มาหนาวหนาวกว่าหั้นยามหนาวอีก
อือ
ฝนตกนี่คุปีฤดูเดือนสามเนี่ยต้องตกโลดบัดก็ตกแล้วเลยตกแล้วเลยบัดนี้ฮอดยามหน้าบ่ตกอีกแล้วบัดยามเราสิตกกะดำนาน่ะโอ้ยคลองแล้วก็คลองห่านไปเฮ็ดเอาเอง เอาก้อนอิฐมานูนเอา มันต่ำเลย เป็ดไก่ถึง
นี่ก็
คือเพื่อนเพิ่นไปเตะบ้านมันเด็กน้อย
เครื่องอ้วนนะ
ไปไปที่บ้านน้ำเขาเป็นหมู่เขาเป็นบ่
จะไม่ใช่เลยเนี่ยลิ้นเมาะๆแม่ๆเดี๋ยวคนเดียวเห็นยังลูก
เขาให้เสือกบ่าว
เสียงบ่าวจะเล่นยังลูกมาเล่นยังนี่
หรือบ่าว
เป็นบ่าว
มันหนูไม่เสือกบ่าวก็เลยเอามาอืม
เนี่ย เด้น่ะน่ะไปไปตามไปบ้านน้ำหมูไปผมไปเนี่ย
ไปเขาก็เบิ่งว่าแล้วคนอ้วนๆเทบา
ไปอยู่เรือนน้ำน้อง
ยังกินอันนี้วะนมนะ
น้องก็เอาถิ่นมันมัดแขนไว้
เออ
บ้านคาบก็คาบเองนั่นแหละตัวจักมือจักหยัง
จอให้มันอีกดิมันมันมันอันนั้นน้อยหูน้อยโพดจัก
อืมมันลงลายแล้วมันหยุดมันเต็มปากมันแล้วมันก็หยุด
ว่า
มันเรียกกินเลยแถวปากมันมันมันจะกิน
อืมเฮ้ย อะไรเธอยิ้มเป้ยๆอะไร
ตู้เนะ อีพ่ออยากซื้อขนมแม่น่ะ
อยากซื้อขนมนะ
อ่า
ไปไปซื้อซะ
ไม่ใช่
นี่นะเพื่อนยานะเพื่อนยาเถานะ
ไปซื้อ ขี่รถไปซื้อเด้อ
โอ้ยย่างไปใกล้ๆนะนี่
อ๋อบ่อยากไป
โอ้ย
แม่นว่าจะไปซื้ออยู่นะ
เออนี่นะนี่โอเคพี่น้อง
หมอนี่เปิดเพลงสิมาเจ๊งให้เบิ่งได้หมอนี่
คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนสมองขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องเด้อมั่งมีสีสุขเงินทองร่ำรวยความเจ็บใดความไข่อย่ามีพี่น้องขอให้สิ่งมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวของท่านเนาะพี่น้องเนาะสบายดี โอ้พี่น้องพี่น้องขามเนาะ